สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แล้วก็ ลูกค้าทุกท่านนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะผมขออนุญาตมารีวิวมีดอีกเช่นเคยนะผม เป็นมีดทรงดาบนะผม ทรงดาบที่ท่านผู้ชมหลายท่านนะผมถามเข้ามา ว่าอยากให้รีวิวให้ดูนะผมเป็นทรงดาบนะผม เล่มนี้จะอยู่ที่สิบสี่นิ้วนะผม สิบสี่นิ้ว เดี๋ยวไปชม ชมเล่มกันชัดๆเลยนะผมว่า จะเป็นอย่างไรนะครับผม ก็ก่อนจะรับชมนะผมก็ฝากกดติดตามครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับผม ไปครับผมไปรับชมกันเลยครับ ครับผมวันนี้ก็ มานำเสนอสองทรงนะผมสองทรงที่ ที่ในคลิปที่ดูแล้วนะผมที่โบวี่ครับผมโบวี่เล่มนี้ก็ที่ เอาออกมาให้ชม คลิปที่ รีวิวมีดโบวี่นะผมเนาะ เล่มที่ยังทำไม่เสร็จนะผม วันนี้ก็ทำ เสร็จแล้วนะผม ก็ด้ามก็จะประมาณนี้นะผม เป็นโบวี่คลาสสิกนะผมเล่มนี้ ลูกค้าสั่งทำมานะผม เป็นงาน งานทำมือล้วนๆนะผมเป็นงานทำมือนะผมไม่มีเครื่องจักรนะผมเนาะ ก็งานออกมาอาจจะไม่เนี้ยบนะผมเนาะ ก็จะประมาณนี้ผมอย่างที่เห็นนี่เลยนะผม เป็นงานชาวบ้านธรรมดานะผมงานเป็นมีดใช้งานนะผม เป็นมีดใช้งานเป็น ด้ามไม้ประดูนะผมด้ามไม้ประดู ก็อาจจะไม่เนียบ เหมือนช่างที่ ทำงาน ไองานโชว์นะผมเนาะ แต่สำหรับ สำหรับทีมงานเราก็ ถ้าแบบใช้งานครับผมคือไม่อยากให้ราคามันแพงมาก ถามว่าทำทำได้ไหมงานโชว์งาน งานที่เนียบ ก็ทำได้ครับผมทำได้แต่เราเรา ไม่เน้นที่จะทำไม่อยากทำนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ งานงานร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือมันต้องใช้เวลาเยอะครับผม ใช้เวลาเยอะ มีด ออกมาราคามันก็แพงครับผม ทำแค่พอใช้นะผมเนาะเพื่อให้ทุกท่าน สามารถ ซื้อได้นะครับผม ซื้อไปใช้งานได้ก็ราคาเล่มนี้นะผมราคาเล่มนี้โบวี่ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทนะผม โบวี่คลาสสิกนะผม ก็อย่างอย่างอย่างเช่นเคยครับผมที่ออกมารีวิวก็เพื่อ หนึ่งก็คือ อยากให้ลูกค้าได้ชม ไอ้ทรงมีดหลากหลายแบบนะผมเนาะเผื่ออยากต้องการอยากจะสั่งอยากจะเปลี่ยนนะผมก็คืออย่างที่บอกครับผมหลังจากหลังจากสิ้นเดือนนี้ไปแล้วนะผมตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปหนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปนะผมเราจะ งดรับออเดอร์ชั่วคราวนะครับผม รับออเดอร์ชั่วคราวจนกว่า เราจะเคลียร์ งาน ไอ้ล็อตนี้เสร็จนะผมเนาะแล้วเราก็จะเปิดรับอีกรอบนะผม ก็คือว่าหนึ่งเลยที่ไม่เปิดรับก็คือ มันจะทำให้งานที่ลูกค้าสั่ง มันจะทำให้คิวยาวขึ้นเรื่อยๆนะผม ทำให้คิวยาว ก็หนึ่งเลยคือทางเรานะไม่อยากให้ลูกค้ารอนานเกินไปนะผม ก็คือต้องขออนุญาต ปิดรับออเดอร์ก่อน แต่ท่านไหนที่ ต้องการอยากจะจองคิวไว้ก่อนคือไม่รีบ ก็สามารถจองคิวไว้ได้นะผม ก็ถ้าเราเคลียร์ล็อตนี้เสร็จก็คือเราก็จะ นับหนึ่งนับหนึ่งในคิวที่มาจองไว้เลยคือเราก็จะทำต่อไปเลยครับ ถ้าถ้าสำหรับท่านที่ไม่รีบนะผม ราคาที่ผมเอ่ยไปก็คือราคา ยังไม่รวมส่งนะผม มาดูดาบกันครับผม อีดาบที่ท่านผู้ชมหลายท่านนะผมอยากให้รีวิว อีดาบเล่มนี้ก็เป็นอีดาบสิบสี่นิ้วนะผมดาบสิบสี่นิ้วสิบสี่นิ้วด้ามประกบ ฝังหมุดสี่ตัวนะผม ฝังหมุดสี่ตัว เป็นงานขัดครึ่งใบ ทิ้งรอยค้อนนะผมทิ้งรอยค้อนประมาณนี้ ไอ้ดำๆที่ที่เห็นดำๆนี่คือเป็นไอ้ผิวไฟนะผม ดำๆที่เห็นนี่คือผิวไฟ รอยที่เห็นก็คือหนึ่งรอยสนิม สองก็รอยการรอยค้อนที่เกิดจากการทุบตี ก็จะออกมาประมาณนี้นะผม งานก็จะไม่ใช่งานร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม คือท่านผู้ชมที่ ผมได้บอกไว้หลายคลิปเลยคือหนึ่งคือ ถ้าท่านไหนที่อยากสั่งอ่ะคือคือว่าอยากให้ท่านผู้ชมนะครับอยากให้ลูกค้า ดูหลายๆคลิปก่อนนะผมดูดูวิดีโอ อย่างน้อยๆสักสองหรือสามคลิปเออดูว่ามันมันตรงกับความต้องการของลูกค้าหรือเปล่าอย่างเช่น หนึ่งก็คือว่าการใช้งานมันตรงกันไหม แล้วทรงตรงกันไหมงาน ตรงกันหรือเปล่าตรงความต้องการหรือเปล่าเพราะว่างานของเราอ่ะ มันไม่ใช่งานที่เนี้ยบมันจะประมาณเนี้ยดูเลยนะครับผมตามนี้เลย มันจะไม่ใช่งานร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เป็นงานเป็นมีดใช้งาน มีดโบราณกึ่งสมัยใหม่คือสามารถให้คน รุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ใช้ได้ผสมผสานกัน พัฒนา ให้มันเป็นมีดสมัยใหม่ขึ้นนะครับผม ด้ามก็จะประมาณนี้เป็นด้ามไม้ประดู่นะผม ด้ามไม้ประดู่ด้ามไม้ประดู่นี่คือผลผมพ่นแลกเกอร์ บางๆไว้รอบหนึ่งนะผม บางๆไว้รอบเดียว แต่ส่วนส่วนตัวตัวมีดเรายังไม่ได้พ่นนะผมเราคือขัดขัดเงาไว้เฉยๆครับผมยังไม่ได้พ่น ขัดเงา ทีนี้สภาพจะไม่ได้พ่นนะครับผม เป็นการขัดเงา เราต้องการให้ งานของเราออกมานะครับผม ให้ลูกค้าพอใจให้มากที่สุดเนาะ ก็คือว่าเมื่อก่อนอะเมื่อก่อน มีด มีดที่เราที่เราทำครับผมมีดที่เราทำส่งให้ลูกค้า เราไม่ได้ขัดไม่ได้ขัดเงาอย่างนี้นะผมคือขัดกระดาษขัดกระดาษทรายธรรมดา แล้วก็พ่นแลกเกอร์นะผมเนาะ แต่ตอนนี้เราเริ่มคือพัฒนาขึ้นมาหนึ่งตามคำแนะนำของลูกค้านะผม ตามคำแนะนำของลูกค้าให้ อยากให้ เอ่อทำให้มัน แบบไหนแบบ น่าใช้ขึ้นนะผมเนาะน่าใช้ขึ้นเราก็ พยายามพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะผม ให้มันดูดีขึ้น น่าใช้งานขึ้น แต่ก็อีกอย่างคือมันก็ เพิ่มต้นทุน เพิ่มต้นทุนขึ้นนะครับผม ต้นทุนก็สูงขึ้นแต่ก็ พยายามเราทางเราพยายามที่จะจะ ราคาเดิม เพื่อเพื่อเพื่อให้ลูกค้าได้ ยังไงให้ให้ได้ใช้ไปก่อนเนาะ โอกาสหน้าล็อตหน้าค่อยว่ากันใหม่คือล็อตเนี้ยเราเราคุยกันแล้วราคาเดิมนะผมราคายังอยู่ที่เดิม ก็ยังไม่ได้ฟันให้ดูนะผมยังไม่ได้ฟันให้ดู เดี๋ยวโอกาสหน้าทำคลิปฟันให้ดูคือตอนนี้เราเราจะ รีวิวทรงมีดไปก่อนนะผมรีวิวทรงมีดให้ครบทุกทรงเสร็จแล้วเราก็จะมาไล่ฟันให้ดูแต่ละทรงนะผมว่าเล่มไหนทรงไหน ที่กินเนื้อไม้ดีใช้ดีสำหรับงานฟันงานแล่ นะครับผมงานพกหรือว่าอะไรเราจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับผมเนาะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เปิดรับนะครับผมตั้งแต่วันที่หนึ่งไป ยังไม่เปิดรับจนกว่า งานล็อตเนี้ยเราจะเคลียร์เสร็จนะครับผม สันมีดนะผมสันมีดก็จะหนาประมาณ หกมิลถึงเจ็ดมิลนะครับผมเล่มนี้ หกมิลกว่า เล่มนี้ก็ขัด ครึ่งใบทิ้งรอยค้อน ทิ้งรอยสนิม รอยสนิมเกิดจากอะไรเกิดจากเหล็กแหนบนะผมเหล็กแหนบเก่า นี่นะ ซึ่ง เหล็กแหนบใหม่จะไม่มีนะผม เป็นความคลาสสิกในตัวนะผมสำหรับ เหล็กแหนบเก่ามันจะออกงานจะออกมาก็จะเป็นแนวคลาสสิก นี่นะผม มันจะเป็นงานแนวคลาสสิก เป็นโบวี่นะผม ส่วนดาบนะครับผมดาบก็จะอยู่ที่ห้ามิลกว่าหกมิล ก็จะต่างกันนิดหน่อยนะผม ต่างกันนิดนึง นิดเดียวนะ ก็จะต่างกันนิดเดียวนะผม ไม่เยอะต่างกันไม่เยอะ ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ต้องขอจบคลิปไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันอีก ก็จะรีวิวทรงมีดก่อนนะครับผมช่วงนี้รีวิวทรงมีดไปก่อน เป็นตัวเลือกให้กับ ลูกค้า อาจอยากเปลี่ยนทรงใหม่ประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็ มีดดาบก็คือว่าที่จะมารีวิวก็คือว่าลูกค้าหลายท่านที่ถามถึงนะผม อยากอยากให้รีวิวด้ามก็จะเป็นด้ามประมาณนี้ ลายก็ค่อนข้างจะสวยนะผมเป็นไม้ประดู่ ก็คือ ด้ามไม้ด้ามไม้ประดู่นี่คือเราเราเราทำ ทำแถมไปเลยนะครับผมเราไม่ได้คิดบวกเพิ่มนะครับผม แต่ว่ามันมันมีมันมีด้ามด้ามไม้ชิงชันอยู่นะครับผมด้ามไม้ชิงชัน ก็คือถ้าลูกค้าอยากต้องการให้ใส่ด้ามไม้ชิงชันนะครับผมเราจะใส่ให้นะครับผมแต่ราคาเราขอบวกเพิ่มนะครับผมบวกเพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งด้ามนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้ามประกบหรือจะเป็นด้ามสวมนะครับผม ถ้าท่านที่ต้องการอยากจะให้ใส่ก็สามารถทักเข้ามาในไลน์เลยนะครับผมเนาะ เราจะเก็บไว้ให้นะผมถ้าถึงถ้ายังไม่ถึงคิวเราก็จะเก็บไว้ให้ เพราะว่าเราได้ไม้ชิงชันมา ก็ ไม่เยอะนะผมไม่เยอะพอแบ่งได้ ก็ทักเข้ามาในไลน์เลยนะครับผมท่านที่ต้องการอยากใส่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับผม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน เสมอมานะผม ก็ จะมี จะมีของแจกนะผมเนาะจะมีของแจก จะมีของแจกโอกาสน่าจะมีของแจก เพราะว่า ครบสามหมื่นซับสามหมื่นผู้ติดตามเมื่อไหร่เราจะ จับรางวัลแจกรางวัลกันนะครับผม มาร่วมสนุก แจกรางวัล อาจจะเป็นมีด หรือเป็นอะไรครับผมต้องรอลุ้นต่อไปนะครับผมเรายังเรายัง ยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้แต่ว่าแจกแน่นอนนะผมแจกแน่นอน ครบสามหมื่นซับเมื่อไหร่แจกแจกแน่นอนนะครับผม อาจจะเป็นมีด หรือว่า ฝักหรือว่าอะไรสักอย่างต้องรอรอลุ้นครับผม ก็ฝากด้วยนะผมฝากช่องด้วยนะผมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกดไลค์กดแชร์ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะผม ไปจบคลิปไปก่อนนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะผมเดี๋ยว โอกาสหน้าเรามาเจอในคลิปกันคลิปต่อไปนะผมก็จะมารีวิวทรงมีด รีวิวทรงมีดไอ ใบข้าวนะผมใบข้าว สิบสี่นิ้วนะครับผมสิบสี่นิ้วที่ลูกค้าสั่งทำพิเศษไว้สิบสี่นิ้ว แล้วก็จะมี ที่เรายังไม่ได้รีวิวก็จะมีไออีเหน็บ เหน็บภาคกลางเหน็บภาคเหนือ นะครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวโอกาสหน้าเราก็จะมารีวิวให้ดูเป็นทรงๆไปนะครับผมเนาะก็ยังมีอีกหลายทรงครับผมยังยังหลายทรงอยู่ จะมารีวิววันละทรงนะครับผมเพื่อ เพื่อมันจะได้ไม่สับสนเวลาลูกค้าเข้ามาดู นะครับผมบางทีเราเรารีวิวไปครั้งละหลายเล่ม มันจะทำให้ให้ยาก กับการในระบุว่าเล่มไหนทรงไหนนะผมเนาะมันมันจะเยอะผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นให้ ทรงมีดมันน้อยลงแต่ละวันแล้วแต่ละคลิปนะผมให้มันง่ายกับการเลือก ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลานะผม เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม ขอบพระคุณครับ